เอาเลย
สวัสดีครับนี่อยู่ช่องบักสันบ้านนานะครับผม ตอนนี้ก็
ตอนนี้มาเจอกับเพจ
<laughs> อะไร ทำ
ที่เรา
คาราก้อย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 หนูก้อยหนู
ตัวนี้มาเจอกับขี้เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ที่เรา <laughs>
แซ่บเพราะคนกินกับเมา
<laughs>
พิธีชาวบ้านนะครับผมตอนนี้กำลังนี่ครับ เผาหนังควายอยู่ครับหนังควายเลย
ไปไปไป
หนังควาย
รู้จักหนังควายไหมรู้จักหนังควาย
โอ้
กับห
ไหม
ยควายกับควายเอา
นังควาย
รู้จักหนังควายไหม
ให้โอ้คนโคราชเนี่ยกูพูดยังไงเว้ยเนาะ เผาหนังควายอยู่ตอนนี้กำลังเผาหนังควายอยู่นะ
ไม่ได้เผาหรอกคนหนังควายใส่กี่เท่าเฉยๆนี่
ไอ้แจ๊ในแก้วมึงไอ้ท่อมในแก้วมึง
นู่นแก้วกูแก้ว
นี่ครับ อยู่กันประมาณนี้นะครับผม
แก้ว
เนี่ย
เผาหนังควายทำ กำลังนี่แหละก้อยนะ
เฮ้ยตกใจหมด
แต่ว่า
ก้อยหนูก้อยหนูใส่กับมะม่วงเว้ยพี่น้องเอ้ยอร่อยคักขนาดนี้
ยังไม่ได้กินเลย
ยังนี่แหละ คิดไปก่อนคิดไปก่อนไงคิดไปก่อน
เพจขี้เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บบอกถ้าได้กิน
พี่แก้วอ่ะ
ยังไม่เคยกินว่ะ
แล้วดึงหัวออกอย่าบ่หยอกนะหนูแล้ว
ลองดู
อร่อย
กินเลย
อร่อยเรื่อย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบักสันบ้านนานะครับผม
เกมต้องจ้างกูจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้มึงเนี่ย มึงต้อง
อะไรนะ
นี่กำลังออกอากาศอยู่
มึงต้องลงทุน
นี่กำลังออกอากาศอยู่มึง
เจ๊ก
กำลังออกอากาศอยู่
พูดมามึงออกมามึงฝากช่องสิมึงฝากช่องสิ
อะไรนะ
TikTok ดิ
ใช่
เดี๋ยวมึงต้องบอก พรีเซนเตอร์
ตี
พรีเซนเตอร์
ตีต้องผัก
มึงต้องฝากช่องกูนะนี่มึงต้องฝากช่องกูนะ
ผมนะต้องผักเรานะ ออกอากาศกำลังออกอากาศอยู่
อันนี้หนังควายนะครับผม
สดไล่สดไล่สด
ควายอีกแล้ว
หนังควาย
หนังควาย
กำลังไล่สดอยู่
แกรู้จักหนังควายบ้านฉันไหม
ควายกับควาย ไอ้ทอมให้มัน
หนังควาย
เอา
ทอมให้ผมสูบบุหรี่เขาให้
ถ้วยมา
สูบบุหรี่ด้วยหมดยัง
หมดหรอมะ บุหรี่ไม่จะสีแดงเลยกูจะไปซื้อยังไงเลย
น้ำที่ใหม่ดู
นี่ครับบรรยากาศนะครับแถวบ้านนะครับผมก็ประมาณ
มันที่ใหม่นี้
เอาอะไรจัน
นี้นะครับผม ก็ไม่มากมายนะครับผม
ถ้วยก็ได้อะไร
ปลากล้วยข้างบ้าน
เอาใส่นี่ก็ได้จัน
นี่ซับแล้วนี่แล้วเป็นไงล่ะ
สดๆเลยครับขี้เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ที่เราเฮ็ดกับเขา
เพราะว่าคนกิน
เมาคือกัน
ถ้าพูดได้กินแล้วนั่นดึงหูออกอย่ามาหยอกนะ
พวนแล้ว
แซ่บกำลังแซ่บนะกำลังแซ่บ
ข่อยต่อยปากดิ
ฮะ อร่อย
กำลังแซ่บ
อร่อยเรืออะไร
เรือโหดเรือข้าโหดบ่
มันบ่แซ่บแล้วมันบ่อร่อยแล้วแบบนั้น
อร่อยแล้ว
อร่อยเยอะหลาย
เดี๋ยวกูหน่อย
ยังอยากกินเหล้าหรือเปล่าเอาไหมเจ๊แก้ว
เพราะว่าก้อย
อยากเขาไม่ชอบกินเหล้าหรอกกูกินเหล้า
เขาก็ต้องประยุกต์ใส่
คนไหนเขาจริงกูด้วย
บ่บางหน้ามันแพงแต่ว่าตามสูตรก้อยนี่แหละคือ
ทิ้งไม่ลง
ที่เราเฮ็ดกับสาวแก้ว
ทิ้งไม่ลงดอกหล่อปานนี้เนาะ
มันต้องใส่หมักม่วงเด้อ มันจะเข้ากัน
นี่ครับ
ใส่บักหน้ามันจะบ่เข้า
นี่ครับดูครับดูพี่น้องเลย
เขาถามว่าใครหล่อ
แต่ใส่บักหน้ามันจะบ่เข้ากัน
เฮ้ยแกไม่ดูแผ่นไหนมาวะแผ่นเดียวไม่ทำแน่เลย
เดี๋ยวเด้อ
หัวครับนะครับแซม
อันนี้
ใส่ผงชูรสบ่
ผงนัว
ผงนัวใส่ผงนัวนะครับผม
พี่มาดูนี่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ก้อยหนูนะครับผม
มึงติดมันมึงไปหามันตลอดเลยนะ
ก้อยหนู โอ้น้ำปลาอยู่ใส่หรอ
หนังควายนี่หนังควาย
บักลาเอาน้ำปลาให้แน่
เดี๋ยวเราจะทุบนะครับหนังควาย
โอ้บ่แม่น
เฮ้ยจริงๆจริงๆต่างประเทศเขาเอาเหล่าผสมเลยนะ
นี่ครับโอ้โห
ปลาแดกสักหน่อย
ใส่ปลาแดกนิดนึงนะครับผม
ยี่ห้อยังก็ได้
เดี๋ยวยี่ห้อ
โอ้นี่น้ำปลา
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
น้ำปลาบ่ต้องเล่นยี่ห้อยังก็ได้
น้ำปลากะยี่ห้อหยังก็ได้
นี่
นี่
แต่อย่าลืมใส่ใจ
ใส่ใจเข้าไปด้วย
เขาไม่ให้โฆษณาเสียฟรีต้องได้ตังค์ก่อนถึงได้
ก็ผัวเก่า
ลูกเมียกับลูกเมียหมด
บาดนี้ต้นหอมบ่มีกับบ่หยัง
หอมดิกระสวนน่ะ
อ้าวบักลาจัน
ตัวจัดตัวต้นหอม
มันจะแต่เมียเครียด
เต็ดประโหลดต้นหอม
ไปเอามาเนี่ยไปลกต้นหอมมาเนี่ย
สวน
เอามาจากต้นสองต้นมาใส่นี่
โอ้เยอะเลย
มันจะเข้ากันนี่แซ่บ
สามต้นได้บ่
ได้ได้ได้
หอมมี
ไอ้จันพูดคำเดียวแค่นั้นแหละกับเมียนี่
เออ
ที่เหลือ
ไปแล้ว
เอาเลยก็เดี๋ยวไอ้จันพูดคำเดียว
เห็น
ไม่ได้คำมันไม่ได้คำ
ไม่ได้จะคำเลย
เห็นเมีย
ไอ้จัน
เห็นเมียหนาบูดนะเบื้องเนี้ยบ่ได้
ปากยังไม่ได้
เมียหนาบูดปะกลัวเราแล้ว
เออ
กลัวเมียเครียด
ไอ้ทอมมึงนักชิมเอา
น้ำครีมครับรสชาติเรียบร้อยครับผม
ขาดต้นหอมแล้วไง
ได้ใช่ไหม
นั่นดิดึงหัวออกยังบ่หยอกหน้าจีว่าน่ะ
ใส่กัญชาไหมเนี่ย
เอา
ใส่กัญชาไหมเนี่ย
ทุบได้ทุบก่อนที่มันจะนั่น
เออทุบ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 
เอาสากเลยเดี๋ยวมีหาต้องหาสากมาทุบเลย
เอาสากมาทุบนี่วางพื้นเลยกล้องแฟนมากล้องมา
ของแฟนไปวิธี
กล้องมากล้องมา
วิธีบอกวิธีด้วยดิวิธีมีขั้นตอน
หนังควาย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 นะครับเดี๋ยวทุบแล้ว
แบบนี้ตอนรอสากตอนรอสากเด้อ
ขังไว้ก่อนก่อนมันจะไม่แห้งก่อนมันจะแห้ง
ก่อนจะแข็ง
ถ้ามันแข็งตัวมันจะทุบไม่ได้
เออมันแต่ว่ามันคนละอย่างอย่างไอ้นั่นเนี่ยถ้าแข็งยิ่งจะดีอันนี้จะอ่อนไม่ได้เลยเยี่ยมมากหนุ่มรูปหล่อมาแล้วทั้ง
มดได้ตรงนั้นนะมดได้นะมดแดงกันตรงนั้น
โอ้
มันใหม่แล้วไปดีค่อยมาทุบเอานั่น
เออ
นั่น
รอนานเหรอเนาะ
คนละขั้นตอนแล้วเห็นไหม
อาจารย์มาแล้ว
ไม่เป็นไร
สูเขาเรียกสูสูกัน
ภาษาเขาเราเขาเลี้ยงแขกกันเลย
จิ้มดอก
ถ้ามันสกปรกมากแล้วก็ขูดเขียงออก
แข็งที่ลองหั่น
ถ้ามันไม่สะอาดพอก็เอามือน้องเช็ดออก หมากจัน
หลายไหม ผมเด็ด
ก็เอาพอประมาณ
นี่ถ้ามีต้นผักชีหัวหอมอยู่บ้าน ปลูกไว้เรียบร้อยหอมเลยเนาะปลูกเองมันหอมเลยลูกพี่
ธรรมชาติธรรมชาติ
ครับปลูกหอม
เขามึงทำอะไร
ธรรมชาติ
ทุบไง
ทุบหนังควาย
ทุบหนังควายครับผมนี่ครับ
ป้าแกปลูกเอง
ครับหากินยากเลยครับหนังควายนะครับไม่ใช่หนังวัวนะครับ
ก้อยหนู
ทุบหนังควาย
แม่ของหนุ่มอะไรนะ
นี่คนนี้เป็นคนทำนี่
อะไรเดี๋ยวไรบอกวันนี้
ไอ้นี่เป็นคนเด็ดผัก อร่อยเหลือหลาย
แต่ก็เราอะไรกับบ่เหลือดอก
มาแย่งอ่างเต็มเลยว่ะ
เออใส่ไปเลยใส่
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมฝากช่องเลยนะครับผมช่องบักสันบ้านนานะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ